มีหมดนะครับ ไก่ทอดไก่ต้มหมูกรอบหมูแดงนะครับ อ๋อเนี่ยโบ เสตองกะโอ้ใช่โบลูก วัวลูก <laughs> เยอะๆนี่ แล้วดูพิเศษ ห้าสิบนะครับพิเศษกัด หมูกรอบนี่ให้มาทั้งแถบเลยนะครับ หมูแดงอีกนะครับ
ส่งอะไรมาให้บอกว่าได้อะ
เอ๊ะ
ค่ะ
มันคืออย่างก็
คืออย่างนี้ก็จะไม่ได้เปิดดู
เพชรติไม่ได้เปิดดูลูก ในไหนโทรศัพท์เหรอ
มันเอาตรงไหน
มันเสียงมันดังอย่างไร อ๋อเสียงลายหรือเปล่า ไปใช่เสียงลายกะ
ใช่ เสียงลาย
เหรอ อ่ะไปไปเลยลูก
ได้นั้นค่ะ
เออบักคาดล้อมันพลาดกันนี่หรอ ยังไง เดี๋ยวกินข้าวลูก กินอย่างดี ข้าวมันไก่บอ ข้าวมันไก่แน่นะ เดี๋ยวบอกวิ่งไปซื้อมาเถอะ ถ้าไปตอนนี้คงยังทันอยู่เพราะว่าร้านน่าจะ ร้านที่ฮอตนะครับที่ผมเคยบอกนะครับร้านอร่อยมากนะครับคือคนเยอะนะบ่ายโมงบ่ายสองนี่หมดแล้วนะครับ อืม ต้องกินนะลูกโอเค ห้า ไป กินขนมแฮมแล้ว กินขนมแฮมแล้ว กินขนมดีเด้อ เฮ้ย ไอ้กล้องฉันแกอย่ามาจับกล้องฉัน ตายสิ ไอ้ตัวป่วนเหมือนกันนะ พี่ไม่มาแล้วถ้าพี่กันมานี่ เจ้าเจ้าแน่นอนนะในรถ เฮ้ย <laughs> ไปไปได้แล้วลูกรีบไป เดี๋ยวข้าวมันไก่ร้านไอ้ไก่จะหมดซะก่อนดูฝุ่นดูฝุ่น โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงนะไม่เร่งก็ไม่ได้นะ ฝุ่นก็เยอะ
โอ้สวยมาก
ข้างนอกวิว เฮ้ยทำอะไร เย้วันนี้มีตากล้องให้เว้ยมีคนถือกล้องให้ว่ะ ถือดีๆนะลูกท่านผู้ชมเวียนหัวตายชักเลยนะลูกตรงนั้นมีบ้านต้นไม้ด้วยเห็นไหมนะข้างในนั่นน่ะเห็นเนาะเห็นก็บ้านต้นไม้เห็นเนาะบนฮะบนฮะบนบนบนต้องสามสานะ
กล้องดับ
กล้องดับเหรอเอาเหรอมันไม่ใช่ดับพักหน้าจอเฉยๆลูก เฮ้ยดูดิโบเยอะแยะเลยลูกเห็นไหม เอาไปถ่ายดิ เอาไปถ่ายเอาไปถ่ายเอาไปถ่าย เอาไปถ่ายแล้วข้างนู้นดิที่กระจกเล็กๆนั่นน่ะ โบเยอะแยะเลยโบโบ
ไอโบ โบโบ โบโบ
เฮ้ยมาเดินมานี่สองตัวเว้ย
โบ
มานี่มามานี่มา เวียนหัวตายชักเลยลูก <laughs> เอาไปต่อเลยไปเรื่อยๆนะ <laughs> ขนมติ๊กๆแล้วลูก <laughs> ไปไหนอ่ะ ไปอยู่ที่เดิมอีกแล้ว ชอบอยู่มุมนั้นนะครับ ผ่านตลาดทอดเห็นก่อนนะให้เราดูเข้าไปข้างในเห็นไหมอ่าฮะเห็นหรอฮะ อ่า อืมตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ก็แม่เนี่ยทางเดินเข้าเห็นก่อน ข้างในนะเห็นก่อนเป็นตลาดสดเป็นตลาดขายของเยอะแยะเลยลูก โอ้โอ้เดี๋ยวลองเขาออกมาก่อน โอ้น้ำพ่อไปนู่นแล้ว <laughs> ซื้อมาต้องกินนะครับลูกข้าวมันไก่โอเค โอเคก็ ค่ะดีมาก <coughs> เราจะข้ามไปซื้อ ข้าวมันไก่กันนะฮะ ดูดิคนเพียบเห็นไหม ร้านนี้คนเยอะนะเราเตรียมพร้อมแล้ว ใส่มงใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะมาจอดตรงนั้นนะเมื่อกี้รถมันไม่ว่างเมื่อกี้รถมันเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเพิ่งออกไปกันนะครับผมเลยจอดตรงโน้นนะ จอดสักไกลเลย มันจะมีอยู่ไหมว่า เวลานี้มันชอบหมดนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อน ว่าเหลืออะไรบ้างครับ ลูกสาวอยากกินข้าวมันไก่นะวันนี้ โอ้ เอ๊ะหมูกรอบยังอยู่ผมเอาหมูกรอบหมูแดงพิเศษกัดนะครับ แล้วก็ข้าวมันไก่ต้มแหมหนึ่งกล่องนะครับ ครับผม ยังดีที่ได้กินหมูกรอบกับหมูแดงอยู่ แนะนำเลยครับหมูกรอบหมูแดงนี่อร่อยนะครับ ร้านนี้ ใกล้จะหมดละขาหมูก็มีนะ นี่ ลูกค้าเพียบนะครับ
ถ่ายได้
น่ากินเลยนะครับโอ้โห พิกัดนะครับก่อนถึง เอ่อข้ามสะพานแม่น้ำแจ่มนี่มาแล้วเรามาฮอดนะอำเภอฮอดนะครับ ก่อนถึงอำเภอตัวอำเภอฮอดนี่นะครับ <coughs> ร้านเห็นเด่นชัดนะครับเนี่ยอยู่สายหลักเนี่ยเลย ถนนสายหลักเลย นะฮะ ร้านโกข้าวมันไก่นะครับ <coughs> มาไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยนะครับ
มันยังมานี่มาแปลงอันนี้อยู่จ้ะ
ผมมาแวะกิน แวะกินที่นี่บ่อยๆนะเพราะว่า โดยมากก็จะซื้อใส่กล่องไปกินในรถนะครับ กินง่ายนะ ตอนนี้เที่ยงนี่ขนาดเที่ยงนะเห็นอย่างที่ผมบอกนะเที่ยงนะเนี่ยจะหมดแล้วเห็นไหม ยังไม่ถึงบ่ายเลยนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองไม่ต้องถามถึงนะครับหมดเลยนะหมดไวมากนะ ต้องรีบๆมาซื้อก่อนนะ มีหมดนะครับ ไก่ทอดไก่ต้มหมูกรอบหมูแดงนะครับ ขาหมูเพียบเลย ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะนี่ <laughs> มาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ
พี่เบสเดี๋ยวพี่ของให้ลุงให้ก่อนเด้อไก่การข้าวสาร
ตอนนี้เริ่มบรรจุใส่กล่องแล้วนะแต่เดี๋ยวของผมสั่งเมื่อกี้คือ หมูกรอบหมูแดงนะพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีพิเศษสองอย่างนะ พิเศษแบบธรรมดากับพิเศษกล่องใหญ่นะครับ
พี่เบลอีน้อยนี่มันมาก่อน
เดี๋ยวผมเอาพิเศษกล่องใหญ่
เออ ต้องอีน้องนี่ก่อนถ้าพี่จำได้น่ะ
กินไม่อิ่มนะ
หมูกรอบเครื่องในนั่นแล้วขาหมูเหรอ เออ แล้วหนึ่งคนนะเดี๋ยว อ่าของหัวหน้ามันจะเป็นไรหนังจ้ะ ขอไก่หน่อย เล่นเป็นเอาไก่ครับ อันนั้นก็จะใส่มือปี้วีปี้อย่างให้อากาศเด็ด โอเคก่อนน้องเลย อย่างเหมาะเลยหมูกรอบไปนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยดูน่ากินมากเลยอะ
สูตรฝีมือนะ อันนี้อันนี้จะเป็น น้องกี้กล่องเดี๋ยวพี่ราชการครับ ใส่ กูยังไม่ได้ใส่ไก่เลย
<laughs>
อ่ะพี่เบลเซ็นหรือยัง จ้าได้พี่ใส่ให้น้องเลยแล้วดูตั้งใส่ให้น้องแล้วกันน้องน้องก็
<laughs> แม่นอิดเนาะ เอาต้องเคลียร์ที่อยู่ตรงไหนที่เป็นแม็กหมดนะ
ของน้องจะเป็นกล่องกัดใหญ่นั่นจ้า
ครับกล่องกัดหนึ่งกล่องแล้วธรรมดาหนึ่งกล่องครับไก่ต้มธรรมดา
ต้มธรรมดาก็ท่านจะใส่เป็นหมูกรอบไก่
หมูกรอบกับหมูแดงครับ
โอ้ เอาข้าวอย่างข้าวมันข้าวสวย
ข้าวสวยครับ แล้วเลือกข้าวได้ด้วยนะครับเลือกข้าวมันกับข้าวขาวนะข้าวสวยธรรมดานะครับ แต่ผมเอาไม่เอาข้าวมันนะเพราะหมูกรอบกับหมูแดง ต้องกินกับข้าวสวยธรรมดานี่เห็นไหมกล่องใหญ่พิเศษ พิเศษกัดเนาะ
ครับอันนี้กัด
<laughs> ครับ
กัดอ่ากรอบแดง
นี่คือพิเศษกัดนะครับ กัดก็คือเอ่ออิ่มจนจุกนะครับ กัดท้องคือจุกท้องเลยนะ กัด
ในของเขาทำอะไร
ก็คือแบบอิ่มอิ่มแบบจนจุกเลยอ่ะอิ่มมากๆเลยกัดท้องเนี่ยประมาณนั้นนะครับ
ธรรมดาเป็นข้าวมันไก่ครับ
ครับข้าวมันไก่ครับ
เอาหนังได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ้าวน้ำจิ้มอะไรน้อง ว่าน้องน้ำจิ้มอะไรหมูแดงกรอบน้องอ่ะหรือว่าเอา
น้ำจิ้มสีแดงเนี่ย
เอาเอาปกติของเป็นเซตของแกเลยเนาะ
ครับ ปกติเลยครับครับเมนเมน มีไก่ต้มธรรมดานะเท่าไหร่ครับ
อ่าเป็นเก้าสิบครับ อ้าวเรียบร้อย ของพี่บีแหละ ต้มหนึ่งทอดหนึ่งโอเค
นี่ได้แล้วนะครับ ก็สิบเนาะนี่ครับ
เฮียห้าไหลไล่นางฮัลโหล
ก็ก็แต่ไหนก็พี่รัฐไปเดี๋ยวก็แต่ไหนก็
ค่ะ กัดห้าสิบ
ห้าสิบเนาะอันนั้นสี่เนาะ
จากธรรมดาให้สี่
พอได้ไปแจงครับ
จ้า
นี่เดี๋ยวเราไปดูในรถไปแล้วครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สายหนึ่งศูนย์แปดนะครับพิกัดร้านนะครับสายหนึ่งศูนย์แปดมาเลยก่อนถึงเอ่อก่อนเข้าไปในตัวอำเภอฮอดโน้นนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำแจ่มนี่มานะครับ พิกัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ร้านโกข้าวมันไก่นี่นะครับมาแวะกันนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อร่อยเวอร์นะครับ เดี๋ยวไปแกะไปรื้อกันในรถนะครับไปดูกัน กล่องใหญ่นี่ห้าสิบนะ ไอ พิเศษกล่องใหญ่นี่นะ พิเศษกล่องใหญ่พิเศษกัดห้าสิบ ข้าวมันไก่ลูกสาวผมพิเศษธรรมดาสี่สิบบาท เดี๋ยวไปดูกันนะครับ น่ากินกันลูกน้องแพทข้าวมันไก่นะ นี่นะครับพิเศษธรรมดา ตัวนี้สี่สิบนะครับดูไก่ให้มาอย่างเยอะนี่ แล้วดูพิเศษ ห้าสิบนะครับพิเศษกัด หมูกรอบนี่ให้มาทั้งแถบเลยนะครับ หมูแดงอีกนะครับ คือ คุ้มนะครับมาไปกินที่นี่นะ คนอำเภอฮอดนี่จะรู้จักกันดีมากเลยร้านนี้นะครับ ที่กาสายหนึ่งศูนย์แปดนี่แหละนะร้านแกอยู่ตรงนั้นนะครับ ฝั่งขาล่องมานะครับ ล่องจากเอ่อตัวอำเภอจอมทองมาอำเภอฮอด ไปเดินทางต่อลูกเดินกินข้าวลูก โอเค ตัวเล็กกินใหญ่เลยนะครับกินไปก่อนเลยนะลูก กินเยอะโอเค เดี๋ยวพ่อขับรถก่อนพ่อพ่อยังไม่หิวจ้ะ ครับ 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 กินไปเลยกินให้เยอะๆ <laughs> เราจะกลับมาที่นี่เที่ยวหนึ่งลูก อ๋อเนี่ยโบ เสตองกะโอ้ใจโบลูก วัวลูก <laughs> เที่ยวนี้มืดแน่ๆนะมืด ดึกเลยก็ว่าได้นะครับ เที่ยวนี้ใกล้ถึงละ เดี๋ยวให้ลูกสาว ลงบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวย่าจะมารับน้องแพทย์จะลงบ้านก่อนไหมก่อนลูก โอเคเดี๋ยวอยู่แต่ย่าที่บ้านนะลูกก็ย่ากับปู่เลย เดี๋ยวให้พ่อกับแม่ผมมารับนะเพราะว่าเดี๋ยว อีกเที่ยวหนึ่งผมจะต้องถึงหน้างานดึกแน่ๆนะครับอย่างน้อยก็สองทุ่มต้องมีละ ถึงแล้วถึงแล้ว ก็ออกจากหน้างานมาแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายนะรีบนะเที่ยวนี้รีบหน่อยเพราะต้องไปท่าทรายก่อนห้าโมงนะ ตอนนี้มันก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวลูกสาวจะลงก่อนละส่วนผมก็จะเดินทางต่อนะ อืมเดี๋ยวให้น้องชายมารับลูกสาวผมนะน้องชายเป็นคนมารับ ลงรถไปละ เดี๋ยวเราจะไปข้างซ้ายต่อนะเดี๋ยวผมจะผมก็ขอจบคลิปก่อนเอาเอาเอาทำอะไรน่ะ <laughs> เออ รถมันน่าจะปล่อยออกสัญญาณไฟ อาจจะไฟเขียวมาพอดีนะรถมันก็เลยเยอะอย่างนี้นะ คลิปนี้ผมขอต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ